สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกกก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับอาจารย์เอก นะครับ อาจารย์เอกนี่ที่ผ่านมาเหมือนกับเขา876นะครับ ในโค้งสุดท้ายนี่ไปก็ปล่อยมาแล้วนะครับ มาด่วนๆ งวดวันที่1กันยายน67นะครับ เพื่อนเสมาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้จังใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เอกนะคะ คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ปล่อยบนปล่อยล่าง เน้นไห้ฟันไห้นะคะ คลิปเดียวม้วนเดียวจบแล้วนะคะ บ่มีอีกแล้วนะคะ ถ้ามีอีกจะเป็นงวดต่อไปนะคะสำหรับผู้ใดอยากได้เบอร์โทรของอาจารย์เอกนะคะ คลิปนี้มีคำตอบมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะคะ ผู้ใดอยากติดต่ออาจารย์เอกโดยตรงนะคะ จะบ่ได้โทรมาหานนทิยานะคะ สำหรับแนวทางกับตัวเลขเบอร์โทรจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์
ครับ
นนทิยาโทรมารบกวนบ่
บ่ครับบ่รบกวนครับ
เวลาบ่ค่อยตรงกันขอโทษได้หลายเด้อค่ะ ถ้าเกิดรบกวนเพราะว่าบางครั้งกลางวันนนทิยาก็ออกเดินสายอาจารย์ว่างนนทิยาจะบ่ว่างนะคะ เป็น
ครับผม
คลิป
ไม่ว่าง ผมบ่ได้รับด้วยกัน
ค่ะค่ะคลิปนี้ จะเป็นโค้งสุดท้ายป่ะคะอาจารย์ที่ส่งมาให้ในไลน์นี่
ครับ
จะบ่มีอีกแล้วป่ะคะอาจารย์
ว่าครับเพราะว่าผม เฮ็ดคลิปวิเคราะห์ให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ
อาจารย์
ครับ
มี FC เพิ่นโทรมาเพิ่นอยากได้เบอร์โทรอาจารย์อาจารย์อนุญาตบ่
อนุญาตครับลงได้เลยครับลงให้ได้เลย
เพราะว่า นนทิยาก็ว่าบ่รู้เบอร์โทรอาจารย์
ครับ
เพราะว่าที่รู้จักอาจารย์กับอาจารย์เขามาในไลน์เอาเลย ก็บ่รู้ว่าเบอร์โทรเป็นอันใด เบอร์โทรตัวใดคะอาจารย์บอกเพิ่นแหน่เดี๋ยวสิเขียนลงให้เลย เบอร์โทรอาจารย์
061
061
9 8 981
981
6093ครับ
6093
ครับ
0619816093 ติดต่อได้ตลอด 24บ่ค่ะอาจารย์
ครับผมติดต่อได้เลยครับ
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะโค้งสุดท้ายมีตัวใดแน่
ครับ เพิ่มมา ตัวหนึ่งนะครับชุดหนึ่งจาก ผมให้86ล่างเอาขึ้นมาบนน้ำแนนนะครับ
ค่ะ
ครับ ที่แรกผมให้306นะครับเนาะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนนทิยาหลอกกันข้างบนข้างบน
ครับ
ข้างบนจะมี306นนทิยาจำว่าได้เด้อค่ะเพราะว่ามันหลายอาจารย์เฮาเฮ็ดคลิปก็บ่รู้ว่าอาจารย์ใดแน่จะบ่จำค่ะ306แล้วมีตัวใดแน่ค่ะอาจารย์
ครับ เพิ่มไป586ครับเพราะว่า886ผมให้ล่างไว้อยู่แล้วนะครับ
แม่นค่ะ 586
มัน ขยับ น้ำแนน ครับ
586 306
ครับ
แล้วเฮาจะมาตัดสองตัวเป็น
86 68ผมก็ ให้ไว้คือก็ครับเพราะว่ามันเป็นลางอยู่แล้วล่ะผมเลยขยับขึ้นมาบนถ้าเพิ่นอยากขึ้นมาบนนะครับเพราะว่าเป็นสัญจรเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ แล้วก็ตัด
ครับ
0660มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับ
โค้งสุดท้ายนี่ก็ยัง
866
ค่ะนนทิยาตัดเลข3ตัวบนนนทิยาเขียนให้ว่า306
ครับ
586แล้วเลข 2ตัวก็เขียนให้ 8668 0660อาจารย์เน้นตัวได้ค่ะ
ครับ ครับ มาทั้งสองเหรอครับ
อ๋อ
60ก็ตามไปนะครับแต่ว่างวดนี้คือเป็นงวดหน้านะครับ
ค่ะ สำหรับเลขข้างล่างนี่68 68หาง
ครับตัวเก่าเหรอครับ86 68คือเก่าแต่ว่าผมให้ขยับขึ้นมาบนน้ำนะครับ
ค่ะเพราะว่าตั้งแต่ต้องงวดก็ให้6886ล่างแล้วเลยเอาขึ้นมาบนน้ำ เป็น
ครับผม
68 86
ครับ
จะบ่มีโค้งสุดท้ายอีกแล้วมันบ่ค่ะอาจารย์
บ่ครับบ่มีแล้วครับ
เพราะว่า <laughs> เห็นอาจารย์ส่งมาให้เบิ่งประจำนนทิยาก็ว่าอาจจะเป็นรัฐบาลไทยหรืออาจจะเป็นเพื่อนบ้านก็เลยบ่ได้โทรกลับ
ครับ
สรุปว่ามีส่ำนี้คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วจะ
ครับ
ถ้ามีอีกก็คือเป็นงวดใหม่แม่นบ่คะอาจารย์
ครับงวดใหม่ผมกับปล่อยให้เลยเบิ่งเลยเด้อครับงวดใหม่ ปล่อยให้ก้อนหมู่เลยเด้อเห็นว่าได้เบิ่งหรือบ่ครับ
เบิ่งอยู่แต่ว่าให้งวดนี้มันออกก่อน <laughs>
ปล่อยก้อนหมู่เลย16
สำหรับ สรุปแนวทางของอาจารย์เอก เบอร์โทรของอาจารย์ 061 981 6093 ติดต่ออาจารย์โดยตรงนะคะ อาจารย์เอกโค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 อาจารย์ให้ 306 586 สำหรับเลข2ตัว 8668 0660 น้ำหนักเท่ากัน ตั้งแต่ต้องงวดอาจารย์ปล่อยให้ข้างล่างข้างล่างก็เป็น
ครับ
6886 อยู่แล้วงวดนี้อาจารย์ได้ให้ดึงข้างล่างขึ้นมาข้างบนนำ แต่ว่าข้างล่างอาจารย์ก็ยังยืนยันตัวเก่า
ครับ
6886 ตั้งแต่ต้องงวดปัจจุบันก็ยังยืนยันคำเดิมคำเก่าจนโค้งสุดท้าย จบเกมเลยอ้าวให้ FC โชคดีโชคหมานกันแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เอกนะคะ เพิ่นก็ยืนยันคำเดิมนะคะตั้งแต่ต้องงวดเพิ่นก็ให้นนทิยาลงไปว่า 8668 อาจจะเป็นเลขล่างนะคะ เพิ่นก็เลยดึงขึ้นมาบนอีกนะคะเฮากับเบิ่งเป็นการแนวเป็นแนวทางเป็นสถิตินะคะว่างวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ตั้งงวดที่ผ่านมานี่ของอาจารย์เพิ่นให้ เข้า3ตัวโต๊ดนะคะให้876นะคะเลขออก867นะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ ตั้งแต่ต้องงวดก็ยังเป็น แบบนี้นะคะข้างล่างก็เป็นแบบนี้นะคะ ข้างล่าง86นะคะ แต่ว่าคลิปนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นดึงขึ้นมาบนนะคะ เลขมันก็ออกได้หลายอย่างบางครั้งให้บนออกล่างให้ล่างออกบนนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะเฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวมันก็เข้าได้หลุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์เอกนะคะ ขอให้มันขอให้เฮงๆปังๆค่ะ
ครับกับวางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุเลขของอาจารย์เอก นะครับสำหรับผมที่ไทยคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์เอกของตัวไทย ที่ผ่านมากับเขา876นะครับงวดก็ปล่อยมาแล้วนะครับ มาด่วนๆนะครับงวดวันที่1กันยายน67นะครับ เลข3ตัวบนมันก็ให้306นะครับกับ586นะครับ ตัดเป็น2ตัวกัน86 68 06 60นะครับ ถ้าเกิด ว่าอย่าลืม60นะครับคือเห็น60นะครับ สำหรับเลขล่างนะครับสองตัวล่างก็มี68กับ86นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับถ้าเราพบไม่ถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ